วันนี้ผมจะมาสอนถ่ายรูปดาวเต็มฟ้าสวยๆด้วยมือถือซัมซุงมาดูกันครับว่าทำยังไง โดยปกติถ้าเราถ่ายเปิดแฟลชแบบนี้เนี่ยภาพจะเห็นแค่นี้เลยครับ ภาพที่ได้จะสว่างแค่บริเวณใกล้ๆเท่านั้น ไกลๆเนี่ยมองไม่เห็นเลย ให้ลองใช้วิธีนี้ดูครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ขั้นแรกให้เราออกไปที่หน้าถ่ายรูปปกติของเราก่อนเลยครับ และมากดคำว่าอื่นๆตรงแถบด้านล่าง จากนั้นให้เราเลือกใช้เป็นโหมด Expert RAW ใครไม่มีให้ใช้โหมด Pro แทน จากนั้นกดสัญลักษณ์ Setting ครับ ให้เลือก Night Sky Photographer ไอ้ยาสำเนียงได้นะเนี่ย Speed Shutter ให้เราตั้งค่าไว้ที่ 30 วินาทีครับ ส่วน ISO เนี่ยให้ตั้งค่าไว้ที่ 800 สุดท้ายให้เรามากดสัญลักษณ์นาฬิกา ให้ตั้งค่าเวลาถอยหลังมาที่ 5 วินาทีครับ มือถือจะได้ไม่สั่นเวลาเรากดถ่าย และถ้าใกล้ๆมีหลอดไฟให้ปิดไฟด้วยนะครับ ให้มืดสนิทแบบนี้เลยและกดถ่าย มือถือก็จะนับเวลาถอยหลังถ่าย 5 วินาที และทำการเก็บแสง 30 วินาทีครับ เวลาถ่ายเนี่ยให้เราใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะครับ ภาพจะได้ไม่เบลอและดูคมชัด เมื่อเสร็จแล้วกดดูรูปภาพได้เลยครับ และรอมือถือประมวลผลสักครู่ เพียงเท่านี้จากรูปธรรมดาธรรมดาตอนแรกแบบนี้ ก็จะได้เป็นรูปดาวเต็มฟ้าสวยๆง่ายๆแบบนี้เลย ยิ่งถ้าหันกล้องไปตำแหน่งทางช้างเผือกก็จะได้รูปกลุ่มดาวสวยๆแบบนี้เลยครับ